บ่คือเจ้า
แหม
<laughs>
คันไปหาก้าพันก้าบ่อัน
อืม
เราอยู่เป็นเนาะ
อือ
ย่า กะบ่รอคือเจ้า
อยู่เป็น ครับ
อืมบ่รอคือไผ
โอ้ย กล้าเขาหาบังเบิ่งแฮ่งไลฟ์สดอยู่เนาะ เขาคงสิเบิ่งอยู่เขาสิว่าหยังเนาะ
ย่า
ถ้าก้าเห็นเฮ็ดจังไดเขาสิบ่เครียด
บัดนี้ อืม
ว่าเครียดอ่ะเขาว่าเป็นงาน
สิมาถามแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายลูกสาวนำเดะ
โอ้ยลูกสาวว่าเป็นฮา
หึ
หือ
ลูกสาวบ่ได้
อืม
ลูกสาวบ่ดังคือพอเลย
เป็นจั่งใดคือว่าบ่ได้
จากว่าฝันว่าหยังเอา
อืม
เอาเอาให้มันเสี่ยงขึ้นบ่เข้า
อืม
มาเสี่ยงศูนย์เก่าๆไว้เด้อพอมาเสี่ยงแล้วบ่เข้าจ้อย
อืม
มาเสี่ยงแล้วฝันว่าผู้ชายมาเสี่ยงเฮา
นะ
ว่า
เฮาบ่เอาเฮาบ่มัก
อืม
เออ
บ่เข้า
เอามันสิบ่เป็นห้าสี่บ่เป็นตัวเลขจั่งซั้นบ่
พองจะว่าให้ฟังห้องเฟซให้ฟัง
ครับ
บ่เรื่องฝันเด้อบัดนี้
ฝันแรงๆเด้อ
ฝันว่าจักซี่ฝันว่าผู้ชายครับ
ใช่ก่อนน้ำเนี่ยใช่
กับแม่ยิ่งไปจูบกันไปจูบกัน
ใช่ ท่านไทย
จ้า
ทางรุ่นเฒ่านี่
บอกให้แห้งเกียร์พี่น้องเฮาบ่ได้ยิน
รุ่นเฒ่าแล้ว
ค่ะ
เจ็ดสิบแล้ว
ครับ
อืม
เขาเลยแปลได้อบัดนี้ผู้ชายคือจังตู้นล่ะกับกับเออกับ
จ้า
กับยายนั่นว่าเฒ่าๆแล้วมาสู่ขอ
มามาเจ๊
เขามาจูบเอ้าเขาจูบกันเสร็จตั้งเสจูบกันเขาก็เลยแปลเอา
เพิ่นมาจูบกันให้เห็น
อืม
อืม
เขาตาแบบจูบกันให้เห็นเขาเสียเขาเลยแปลว่าเลยผู้ชายแปลว่าหกผู้หญิงแปลว่าเก้าเขาเลยว่าหกเก้าเก้าหก
จ้า โอ้
กับหกสี่สี่หก
ค่ะ
เขาไปเสี่ยงแล้วก็ฝันดีดี
เสี่ยงแล้ว
อืม
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วทั้งมาศูนย์ให้ยายต่อไปมาศูนย์ให้ยายแดงแพ้เขาผู้ตายไป
ค่ะ
อืม
เขาก็เลยว่าแปลว่าศูนย์สี่สี่ศูนย์เด็กเขามีเท่านั้นล่ะมีเก้ามีเนี่ยมีมีหกสี่สี่หกเก้าหกหกเก้า
สี่ศูนย์
ศูนย์สี่สี่ศูนย์เท่านั้นเขาซื้อแล้วเขาฝันดีเขาเอาไปเสี่ยงใส่เงินในทองหลายหลาย
อืม ฝันดีโอ้
อืม
แล้ว แปลว่าฝันดีถูกเลขแล้วซั่น
ฝันดีฉันซื้อไปแล้วเบิดพันพันหนึ่งพันสี่สิบบาทเอาเอาเอาผู้หญิง
แปลว่าถูกแล้วเลข
ถือแล้วยังวะ
ซื้อตัว ซื้อตัวใดก็เจ๊
นี่แล้วซื้อตัวเจ๊บ่นี่ให้เบิ้งเนี่ยนี่นี่เจ๊ซื้อ
เอาเว้าสู่ฟังเว้าสู่ฟัง
นี่เด้ เจ๊ซื้อ
เออ ๆเอาลงก่อน
โอ้บ่ได้บ่ได้ลบก่อน
อืม
เจ๊ซื้อศูนย์สี่สี่ศูนย์
อืม
ติ
สิเขียนเอาใหม่ให้
กับหกเก้าเก้าหกเขียนให้เนี่ยพอมึง
อืม
ศูนย์สี่สี่ศูนย์
อืม
กับหกเก้าเก้าหก
เออ
เท่านี้
เท่านั้นล่ะ
ซื้อหมดเท่าใดแล้วก็
พันพันพันสองพันเอ็ด
พันเอ็ด
จะเอาอีกอยู่
ปาด
จะเอาอีกเจ้าหนึ่งด้วยมันบ่ทันพ่อแต่ฝันดีดี
จัดหนักๆตัวนี้
แต่ได้ความว่าเขาแล้วเฮ้าไอ้บ่บอก
จ้าจ้า
ไปบัดทั่วทีเออหกสี่สี่หกกับเก้าหกหกเก้าบางที่ผู้ชายเป็นหกเป็นผู้เฒ่าเป็นเก้าเขาแปลให้นะ
เอาแล้ว ค่ะ
หกกับเก้ามาตัวเดียวกันสี่หกหกสี่หกเก้าหกเก้าหกนะ
ค่ะ
ชอบบอกผมสุดท้ายดังดังบอกเขาอาไปแล้วหวดว่าหันให้เขา เจ็ดเก้าสี่สามโตไหม
อืม
เข้าไปเอา เข้าว่าไม่ยิ่ง งูมันเป็นเก้าเป็นเจ็ดเนาะผู้ยิ่งก็ท่านเองว่าโค้งเอาแล้ว เจ็ดเก้า ก็ได้ตัวอันนี้เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ดสองสามโต
ค่ะ
มันละให้ได้ได้ถือสหาโต งวดกระถืออีก ว่าเอาห้าโตแล้วมาหาโตนั่นแล้ว เอาอีกอยู่ไข่มือก่อน เที่ยงมือได้เข่าเสมอเสมออยู่
อ๋อฝันดีแล้ว
อืมทั้งที่ดี
ซื้อตัวใดแน่ก่อน
คือหก
เว้าดังๆแน่เจ้ว่าซั่น
หกสี่สี่หก
เสียงดังครับเสียงดังเจ๊
เก้าหกหกเก้า
ค่ะ
เอฟซีบ่ได้ยิน
กับศูนย์สี่สี่ศูนย์ กับ สิบกับสิบเอ็ด
สิบกับสิบเอ็ดมาใส่
อืมแค่หลอดเอาเงินให้พันหนึ่ง
ฝันบ่
อืม เอาเงินดีเกี่ยวท่าน
อืม
บ้าน เงิน ซื้อกล้วยไปให้กฐินมาเอามาให้เฮ้านะ
ค่ะ
ไปให้กฐินเราเอาเส้นกล้วยเฮ้าพันหนึ่งไปให้กฐินเราบ้านมาให้เฮ้าเฮ้าเราฝันนะบัดนี้นอนฝันเอา อืม แม่ดองเส้นกล้วยเอาไปให้กฐินเทศกฐินได้เธอพูดละ
โอ้ จนได้ฝันเอาเพิ่นบ่มาจ่ายไรน่ะ
ส่วนว่าฝันเอาว่าใจท่านใจอยู่ดิฝันเอาเขาเลยฝันว่าเอาเงินมาให้
เจ๊
โอ้ยแต่เลียดตนเล่าเนาะ
ขอถือคนเดียวขอการทำบุญสาธุเด้อถือมาอีกนี่แฮะมาขอกระถืออีกแล้ว
เอาคันเบิ่งอยู่นี่ก็เอามาให้เจ้แล้ว
จ้า
เด้อจนกำลัง
เจ้าว่าให้
จนได้
ฝัน
เฮา
ฝันว่าเพิ่นเอาเงินมาใส่ค่ากล้วยติ
อืมจะว่าฝันเอาคิดแต่มันเงินทองหลาย
เพิ่นมาเส้นกล้วย
มันมาเส้นกล้วยไปเท่าโกนกระถินไง
เส้นกล้วยไปทำบุญกฐินเงินยังบ่ทันมาจ่ายจักเที่ยไหล
อืม เออให้จะปืนจ้าเขาเรียกฝันว่าเขาเงินมาให้เขาเรียกแปรเสเลขจอย
ก็เลยฝันจ้อย โอ้ อย่าเจอป่านนี้
คอยกระพันได้อยู่นี่ไม่ได้ก็จะทำบุญทำทานไปทอนละเพราะว่าคอยเฮ็ดองค์กฐินแล้ว
อื ม ค่ะ
ว่าหันคอยเฮ็ดขอกระถือเขาบ่ให้หลายเที่ยหลายคอยก็อธิษฐานให้คอยพูดถือเกสาถูกเขาก็ว่าสิล่ะคอยกระถือหาพันเมื่อเดียวก็จะถือสามตัวอีก
จ้ะ
จ้า คอยก็จะถืออีกเขาบ่ให้คอย
โอ้แต่ คือ
เขาว่าลืม
ตีใส่ตีใส่เลขตัวใดก่อน
หึ
ตีใส่เลขตัวใดก็ว่า
คอยก็ เขาก็พันหนึ่งเขาก็ตีเลขสิบกับทุศูนย์ละเท่าคอยรัดเอาจังซี่ละเท่านี่เดียว
โอ้
อืม
เนี่ยสีคอมือนี่
ได้ตีใส่เลขเลยจิตติเจ
พันหนึ่งร้อยขอกระถือชื่อสิบสิบเอ็ดแล้วก็หยอดเอาละ พันมันออกมาตรงสี่ ก็ตีเอาเนี่ย
เอาเขียนเขียน
ว่าให้ข่อยก็เคลียร์หลาย เอาเงินพันแม่ข่อยพอ
โอ้
แม่นหมดเราเขียนเลย
ดีใจว่าสั่น เอ้า พอถามว่าแม่เอหลีทำไมแล้วบ่มาหมอกกอกมาบ่ให้ข่อยจอย แต่ว่าให้ทลานอื่นผู้ละหาพันหกพันล้านข่อยเราบ่ได้ ข่อยลืมเจ้า ลืมแม่มึงหยังกลัวจะว่าเบิดบ้านเบิดซอง โคตรมากพูด
อืม
ห่อข้าวต้มเบิดเบิดบานเบิดซองน่ะ
ค่ะ
กลัวเขี้ยเข้าไปตั้งเลยก็กินกฐิน เงินให้แต่ผู้อื่นผู้นี้คือบ่ให้กระต้าเข้าไปพันให้ส่งคืน
อืม
ไปถามเอารถเจ
จ้าเขาก็ถามมาอยู่ละว่าเขาก็ถามอยู่
มีเท่านี้บ่แก้นี่บ่
จ้าเท่านั้นละ
อันนี้ อันนี้ก็แม่นบ่
อันนั้นก็แม่น
แม่นแม่นนังว่า
ปาดตัว
อันนั้นก็แม่นแล้วเลขเมียเขาบอกเมียเขาตายแล้วบอกเขาอีก
ฮะ
เลขเมียมาบอก
จ้าสี่ศูนย์ศูนย์สี่น่ะ
โอ้ยเขียนนะแม่
เลขเมียมาบอกตัวใดก่อน
ตัวไหน
ศูนย์สี่สี่ศูนย์น่ะเมียเขาตายแล้ว
สี่
ว่า
มาบอกข่อยดี
สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สิบเอ็ด
โอ้เมียตายไปแล้วมาบอก
ๆว่าข่อยสิเอาใส่กัน
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
จ้าเราตายแล้วเราตายแล้วเขาเลี้ยงหลานแล้วมาบอกข่อย
เขียน
ค่ะ
บอกข่อยทุกงวดทุกงวดข่อยซื้อ
อืม
ข่อยนอนอยู่ผู้เดียว มาบอก
เขียนก้อนบาท
ค่ะ
เอาโลดเขียนให้แม่แน่ แม่ถือแล้ว
แต่ตองวดเขาปล่อยตัวใดก่อนเจ๊ จำได้บ่
จากเจ๊ก็ลืม <laughs> เจ๊ลืม
เพราะว่ามันหมดกระดาษ
แกก็ว่ามั่นใจพอพรประมาณต้องหัวไม่
เต็มลำ
เฮาบ่ทันมาจากเที่ยที่
บุ
บ่เอาบ่ทันมาบ่โอ้
สอบ บ่
ท่านมาเขียตัวบ่เห็นแม่
แม่นอีหลี
เอามาแต่งวดก่อน
มาแต่หัวก้อนตัว
โอ้ ท่านคอยนี่ตัวสั่นเลือก
จ้าเจ้าก็ลืมมันละเขาว่าผัวเขาพันมาเขาก็ถามหาอยู่นั่นดิ
แล้วจำได้แต่ที่ผู้ใดก็มา
จำได้ได้เหรออุเศร้าเขาเขาหังเขาก็มาแล้วเขาให้คอย
โอ้เฮาก็มานี่เนาะแต่เลขออกเนาะ
เขาให้คอยปล่อยตัวเดียวว่าให้ปล่อยมั่วเขาบอกสอนให้ป้อมมันจะบ่ดังเขาเลยปล่อยแต่ตัวนี้
ตัวใดก็เมียบอกตัวใดก็เมียบอกเก้
ศูนย์สี่สี่ศูนย์น่ะ
เท่านี้
อืม
โอ้เลขเมียบอก
เมียเขาบอก
บอกว่างไดครับน้องบอกว่างไดครับความฝัน
เราบอกก็ตายไปแล้วแล้วตายคอยศูนย์ให้เล่าแล้วว่าศูนย์สี่สี่ศูนย์เท่าคอยเป็นสี่เจ้าเป็นเขาตายเป็นศูนย์เขาก็เลยซื้อศูนย์สี่สี่ศูนย์
อืม
คอยไปเอาอีกอยู่คอยฝันเนี่ยขึ้นเขาฝันใช้เงิน
เจครับ สิบกับสิบเอ็ดบ่กลับบ่ครับเนี่ย
เขากลับไปคอยแล้ว กลับจังละตัวนะเขากลับไปคอยแล้วเขาคอยว่าเขาว่าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เขากลับเขากลับไปคอยแล้ว
บ่ ครับ
อืม
เจ้า เจ้าของมือเขาจับเขากัดไปคอยแล้ว นั่นเขากลับไปคอยแล้วเพราะว่าเขาบ่มาเขาเลยเขากลับใหม่บ่กลับตับแตกเขาเลยกลับจังละสองโต
ใส่เอามาดูยายนาง
เอาทุนขึ้น
ครับแล้วแล้ว
ว่าตัวเจ้าดอกแล้วคอยซื้อนั่น คอยมากหลาย คอยไปเสี่ยงไปใส่บุกหัวมันนอนคอยฝันดีนะ
เจมักตัวใดหลายครับ
มาหกสี่สี่หกละเท่า
สี่หก
กับศูนย์สี่สี่ศูนย์ จะเป็นเลขล่างมาศูนย์สี่สี่ศูนย์
หกเก้า
ตั้งมาฝันอีกด้วย
สี่หกหกสี่
เออทตลาดเทศเพิ่นเนี่ย
อย่าลืมหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเด้อ
เออบอกเพิ่นเนี่ยผมกับครอบตัวเดียวกันให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย
จ้าเก้าสี่สี่เก้าหกสี่สี่หก
อืม
ก็ได้
เขาอาก็เลยผ่านไปหาพระผู้จำบัดนี้คือต้องเทิง พระผู้จำมัน
สามตัวเก้าสี่หนึ่งบ่เจ๊
เจ้า
แม่นบ่นี่
เก้าสี่หนึ่งหังพาบอกข่อยดอกน่ะ
บ่โอ้เอาแต่ตามห้องเจ๊เนาะ
จ้าหังพาจำข่อยไป
สี่หกหกสี่หกเก้าเก้าหกศูนย์สี่สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ทำบุญ ตายเออ จ้ามิทันละเออหังข่อยจะทันละ
ตัวมักตัวเน้นมีบ่เกตัวใดเนาะ
เน้น
ครับ
เออเน้น
ตัวสอบในใจไหมครับ
ไม่ชอบได้ใจได้ใจเขาบ้านศูนย์สี่สี่ศูนย์หรอเขามา มันแก่แดงไปละ
เลขเมียมาบอก
เขาเอาเงินพันไม่ข่อยย้ายเอาเงินพันไม่ข่อยเขาเลยเอาเอาซีบด้วยเท่าเอาเงินพันคากล้วยไม่ข่อย กล้วยเขาไปทำบุญ
สิบกิโลบ่ครับ
เออซีบเขาเลยเขาเลยกลับให้ข่อยศูนย์หนึ่งข่อยว่ากลับเขาเลยกลับให้ข่อย
ก็รอร้อนมากปีละเทีย
เจ้ามือก็เลยกลับให้ข่อยเขาย่านข่อยนั่น หกเก้าเก้าหกก็กลับนี่ล่ะมันหกเจ็ดหกเก้าหกหกเจ็ดกับเก้าเจ็ดเราจะออกเก้าหกหกเก้าตัวนี้
บ่
อืมใกล้กันนะ
เอาหมุนออกมาวันนี้เจ๊
หมุนออกมา
นั่นงามบ่บาทนี่พี่น้อง
อืม
จบป่านยังบาทนี่พี่น้องเอ้ยเลขมัก เลขชอบที่สุดในใจมีสี่หกกับสี่ศูนย์วัดที่เจ๊
จ้าเท่านั้นละเด็กเขาพิเท่านั้นข่อยมักหลายข่อยพูดบอกว่าซื้อ
ค่ะ
ข่อยอยากข่อยเสียเงินข่อยบ่มั่นใจคันข่อยบ่มั่นใจข่อยบ่ซื้อที่ข่อยข่อยมั่นใจข่อยค่อยซื้อข่อยย้านข่อยขาดทุนลงทุนไปมันขาดทุนบ่ได้